จะตัดข้าม อะไรนะข้ามรั้วเข้าไปเนี่ยตอนนี้เขาล้อมรั้ว ไอ้ดักไว้ใช่ไหม พอทะลุรั้วนี่ไปก็จะลงน้ำเขื่อน
ลงน้ำเขื่อนแล้วครับ
ลงน้ำเขื่อนก็จะผ่านป้อมปีเนาะ
ไล่ลง ครับผม
ลุงเตี้ย Channel สหายรักครับวันนี้ วันที่ 18 เมษายน 64 นะครับ
ครับ
ลุงเตี้ยได้ ตามเรื่องราวเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ คลิปนี้ลุงเตี้ยมาที่หมู่บ้านทิโคร่ง นะฮะหมู่บ้านทิโคร่ง หมู่ที่ 2 บางเพอำเภอสังขละบุรีนะครับ
ครับผม
เรื่องราวของทางรถไฟครับตอนนี้ลุงเตี้ยยืนอยู่บนทางรถไฟสายมรณะนะครับ ที่เห็นต้นมะพร้าวปลูกอยู่ข้างๆเนี่ยนะฮะเขาแนวทางรถไฟนะชาวบ้านได้ปลูกมะพร้าวเลาะทางรถไฟไปนะครับ
นี่คือแนว
เส้นทางที่หลงเหลือตรงนี้นะครับต่อจาก ทางรถไฟที่ หมู่บ้านหนองบงโดง
ครับผม
นะฮะถ้ำหนองบงโดงเนาะ
นกกระดง
ต่อจากถ้ำหนองบงโดงที่ข้ามน้ำมานะฮะที่ข้ามน้ำมาช่องเขาขาด
ครับพี่
ไอช่องนี้อยู่ที่บ้านที่โค้งนะ
ที่โค้งบ้านที่โค้ง
บ้านที่โค้งนี่มันจะมีช่องเขาขาดอีกช่องหนึ่ง
ครับยังมีช่องหนึ่ง
มีช่องต่อจากช่องนี้ไปแต่ว่าช่วงนี้มันเหลือตรงนี้หมู่บ้านที่โคร่งเนี่ยอาจจะเลยไปถึงน้ำเขื่อนนะครับข้างล่างนู่น
ครับ
ไปถึงน้ำเขื่อนเนาะอันนี้เดี๋ยวสหายรักครับเดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาไปดูเส้นทางที่หลงเหลือ เส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ นี่เป็นช่องนะครับก้อนหินที่หลงเหลือน้อยมากแล้วครับช่องนี้นะฮะเขาก็กวาดกันไปอะไรไป เดินมาดูทางนี้ครับสหายไหนน้องเฟิงลองดู
บางคนเดินยังไม่รู้ว่าเป็นทางรถไฟเก่าด้วยพี่
ใช่ เนี่ยมันยาวไปเลยผ่าทะลุไล่นี่ไป ก็จะลงไปนู่นเลยที่น้ำเอ
น้ำ
อปุ๊บก็จะไปผ่านตรงนู้นไงผ่านป้อมปี
ครับพี่
ผ่านป้อมปีก็จะไปผ่าน อะไรนะลิเจีย
ลิเจีย
เนาะผ่านลิเจียก็จะไปนู่นเลยจงอัว
ป๊อปปี้ลิเจีย ครับผม
ก็นู่นแหละแต่ทะลุไปทองผาภูมิไปไซโยกเลย
ล้ อไป พุทธงขึ้นถึงนู้นเลยครับ
ก็นั่นแหละถึงทองผาภูมิใช่ไหมแล้วก็ไป
ถึงตองมาภูมิเลยครับ
ยาวไปไซโยกไปนู่น
ไม่ตัดครับพี่เตี้ยบอกว่ามันล้อมาล้อ
ใช่ อันนี้ เส้นทางที่เหลือเป็นบางช่วงบางตอนเนาะสหายเนาะน้องเฟิงนะ
ครับผม
ก็พอยังได้ดูหลงเหลือ
ครับ
นะครับ ลุงเตี้ยจะพาสหายไล่เก็บเป็นขั้นเป็นตอนของ
ก็
หลักฐาน
ดู นี่
เส้นทางรถไฟสายมรณะให้ เก็บทุกขั้นทุกตอนเลยนะครับให้สหายได้ดูได้ชมกันว่าร่องรอยเก่ามีจริงหรือเปล่านะครับยังมีจริงครับสหายเดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาดูทั่วๆเป็นขั้นเป็นตอนเป็นช่วงๆของอำเภอสังขละบุรีอยู่ตอนนี้เนาะ เนี่ยเราเดินไปดูทางนี้อีกหน่อยมาทางนี้ก่อนนี่ยาวอยู่ทางนู้นใช่หมดเลยครับสหาย
ครับ
เนี่ยเป็นแนวมะพร้าวเนี่ยเป็นแนวทางรถไฟเดิม
ให้หมดเลย ครับ
สหายรักครับตอนนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้อีกตอนหนึ่งที่ลุงเตี้ยพาสหายไปล่าทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟสงครามโลกครั้งที่2คลิปนี้อีกตอนหนึ่งนะครับอยู่ในหมู่บ้านที่โคร่งต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้
คู่ครับ
ก่อนคลิปนี้เนาะก่อนคลิปนี้
ก่อนแค่นี้ครับ
วันนี้ก็วันที่ 18 วันที่ 18 64เหมือนกัน
ครับ ที่ 18
นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี่อยู่หมู่บ้านที่โคร่งเนาะน้องเปิ่งเนาะ
มาที่โคกครับพี่
อันนี้ก็อยู่หมู่บ้านที่โคร่งเหมือนกันแต่ว่าใกล้ๆจะไป
ยังอยู่ที่โคกอยู่ครับผม ใกล้ละลิเจีย
ใกล้จะไปลิเจีย
ใกล้จะถึงลิเจียแล้วครับ
ใกล้ถึงลิเจียอีกระยะหนึ่งที่ทางรถไฟหลงเหลืออยู่
ครับ
ตอนนี้สหายครับไปดูกับลุงเตี้ยด้วยตาไปดูด้วยกันครับผมไปดูครับนู่นเลยครับยาวไปนู่นเลยสหายเราจะเดินพาสหายเดินดูไปนู่นเนาะมันสุดที่น้ำท่วมใช่ไหมน้องเปิ่ง
ครับผมครับผม ครับผม
ที่มันขาดหายอีกตอนหนึ่ง
ครับนี่คือเป็นเนินนูนดูดิสังเกตได้
อันนี้
ลองถ่ายกลับไปดูครับมัน
นี่นะครับ ลองหันไปดูทางนู้นครับ
จะตรงดิ ไอที่รอบที่แล้วไอ
หันมาทางนี้นี่ไปต่อกับหมู่บ้านตอนที่อยู่หมู่บ้านที่โคร่งเมื่อกี้
ครับผมส่วนต้นมะพร้าวที่เราเจอเมื่อกี้พี่ตรงมันติกมานี่เลย
ที่ต่อจากหมู่บ้านที่โคร่งเมื่อกี้อันนี้ก็อยู่ที่โคร่งเหมือนกันครับเลยหมู่บ้านมาทางลิเจีย เนาะทางลิเจียทางไปเมืองกาญนะฮะทางไปทองผาภูมิเนาะทางนี้เนาะนี่หันหน้าไปนี่ไปนู่นเลยไซโยก
ครับ ไปโยก
เนาะไปไซโยกไปนู่นเลย นี่เดินดูตรงนี้ไปก่อน อันนี้เส้นทางจริง ที่หลงเหลืออยู่นะครับสหายซึ่งเป็นก้อนหินที่ หลดหายไปบ้างก็มีนะครับแต่ช่วงนี้เป็นหินแม่น้ำมาผสมด้วยนะน้องเปิ่ง
ผสมครับพี่
ผสมหินแม่น้ำเพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วไงใกล้แม่น้ำลันตี
เป็นหินครับ ครับ
ใกล้แม่น้ำลันตีถ้าไปทางนี้ก็จะลงไปแม่น้ำเหมือนกันนะ
ครับใกล้แล้ว
แม่น้ำ สามสายเรานี่แหละสามแควรวมกันลงมาแควน้อยไงลงไปทองผาภูมิอ่ะใช่ไหม
ครับพี่
พอไปถึงป้อมปีนี่มันจะใกล้แม่น้ำนะ
ครับ
ใกล้แม่น้ำสายใหญ่
อ๋อครับ
แม่น้ำสามแควพวกเราเนี่ย
อันนี้
ไหลลงไปทองผาภูมิ
ครับผม
อ่ะจะลงมาช่วงบ้านละว้านู่นแหละถึงป้อมปีก็เนี่ยพอเลยนี่ไปหน่อยก็ลัดลงมานู่นแหละบ้านละว้าแล้วไง
มันออกมา
บ้านละว้าทางหมู่บ้านเก่า
ครับผม
บ้านเก่าพวกเราอยู่ที่บ้านละว้าใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวทาง ทางรถไฟสายมรณะที่ติดต่อกัน ยาวเป็นระยะยาวไกลมาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาจากสะพานแม่น้ำแควเนาะ
ครับพี่
ยาวไปถึงด่านพระเจดีย์3องค์
นี่คือไปถึงนู้นเนี่ยไล่ สะพานลันตีตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปที่เราทำมาพี่ก็คือตรง
ใช่ อันนี้ก็เส้นนี้ก็ไปต่อกันไปเชื่อม นู่นเลยข้ามแม่น้ำลันตี
ครับ
ไปที่ถ้ำหน้าถ้ำหนองปงโดง
ครับผม
แล้วก็ตียาวไปเลยสามแยก
ลงมาลง
พระเจดีย์
ไปเติมน้ำ
ไปเติมยังไปสามแยกพระเจดีย์
ยัง อ๋อสามแยกก่อน
แล้วก็ไปจุดเหลืออีกจุดหนึ่งที่หมู่บ้านทองกะเลีย
ครับผม ครับ
ก่อนจะถึงปั๊มเติมน้ำใช่ไหม ไปดูปลายทางที่มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่เนาะน้องเฟิง
ครับ
ตอนนี้อากาศเย็นใช่ไหมน้ำแอร์หยด
โอ้โหเย็นมาก
น้ำแอร์หยดเลย
ชุ่มฉ่ำเลย
ทะลุป้อมปีทะลุซีมองทะนะครับหมู่บ้านป้อมปีซีมองทะลิเจีย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อนตอนนี้เขาย้ายน้ำท่วมขึ้นมาก็เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านไปบ้างแล้วก็มีไง เนี่ยโอเคน้องเฟิงเนี่ยมันจะยาวไปนู่นเลย
นี่คือ นี่ขุดแหวกนี่คือเฉลยเลยพี่เนี่ย
ใช่
นี่ ขึ้นทุนแรงเลย
อันนี้เป็นใช้แรงงานเฉลยทั้งหมด
ครับผม
ใช้พลั่วใช้จอบ เนี่ยก้อนหินข้างนอกก็หลงเหลือ
เอาลงเดือด
นี่แหละสหาย
ตัดลงไป
ตรงไปนู่นเลยนะ ตรงมานี่หน่อยดิ
นู่นแหละแนวนู่นเลยต้นไม้ต้นนั้นนะ
ใช่ นู่นแหละสหายครับมันจะตรงไปนู่นเลยเนาะน้องเปิง
ครับผม
นู่นยาวไปแนวต้นไม้นั่นเลยนะต้นปาล์มทุ่งนวลนู่นริบๆอ่ะ
ริบๆนู่นแหละ
ริบๆช่วงนี้อาจจะมีช่วงอยู่ นะจะมีช่วงติดต่อกันอยู่ เราก็จะไปตามเอาคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
คลิปหน้าจะพาสหายไปตามอีกช่วงหนึ่งที่ใกล้ๆทางป้อมปี
ครับพี่
ทางลิเจีย
ครับ
หมู่บ้านที่โค้งตอนนี้มันมี2ตอนเนาะน้องเพิง 2 ตอน
สองตอนแล้วครับผมสองตอน
2ตอนหมดแล้วเราได้มาพาสหายมาดูเป็น2ตอนแล้วเนาะตรงหมู่บ้านที่โคร่งนะทางรถไฟที่หลงเหลืออยู่เนาะแล้วก็ยังมีนะมีตรงไอ้สะพานข้ามน้ำ ลันตี
ครับ
จะมาที่โคร่ง
ครับผม
ตรงนั้นเรายังไม่ได้พาสหายไปดู
ยังอะ ยังไม่ทัน
เดี๋ยวได้ดูสหายใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูจนหมดเส้นทางรถไฟสายมรณะใน
ได้ดู
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือว่าจะในอำเภอสังขละบุรีไปถึง เมียนมาเลยทีเดียวนะครับไปถึงตันปีเสยด
ครับ
นะครับ
ปิดเปิดไมค์ปิดได้เลย
ตัดข้าม อะไรนะข้ามรั้วเข้าไปเนี่ยตอนนี้เขาล้อมรั้ว ไอ้ดักไว้ใช่ไหม พอทะลุรั้วนี่ไปก็จะลงน้ำเขื่อน
ลงน้ำเขื่อนแล้วครับ
ลงน้ำเขื่อนก็จะผ่านป้อมปีเนาะหมู่บ้านป้อมปีหมู่บ้าน
ไล่ลง ครับผม
ที่ม่องทะอีกมีหมู่บ้านนึงที่ม่องทะ
ครับผม
แล้วก็หมู่บ้านลิเจีย
ผมบริเจีย
ครับก็จะไปผ่านนู่นแหละอะไรขนุนขี้
ขนมขี้
ประมาณนั้นเราจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะสหายเก็บให้สหายดูว่า
ครับผม
ตอนนี้อยู่บ้านที่โคร่งนะครับนะบ้านที่โคร่งอำเภอสังขละบุรีนะครับ ลุงจะพาสหายรัก ไล่ดูไปเรื่อยๆจนถึง ซานปิวเซียดนะครับว่าเส้นทาง จากประเทศไทยนะครับไปถึง เขตพม่าเหลือกี่ตอนเหลือเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เหลือกี่ตอนเนาะน้องเปิ่งใช่ไหมเหลือเป็นช่วงเป็นตอนเนาะ
ของจริงอะ
นะครับเราจะ
ของจริง
พาสหายดูของจริงเลยครับรางรถไฟไม่มีแล้วหมอนก็หมดเหลือแต่
ครับผม ร่องรอย
ทางร่องรอย
ทางร่องรอย
นะร่องรอย
ครับ
อันนี้ก็ เป็นร่องรอยเก่าเนี่ยมันไม่มีก้อนหินอะไรแล้วมันก็กระจุยกระจายไป
อะไรครับ
อันนี้ก็ เราก็ทะลุตรงนี้ไปก็จะตรงไปตรงไปเลยประมาณนะ นู่นจะมีอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
เลยสวนเขาไปแล้ว
ครับ
เลยไล่เขาไปแล้ว อีกช่วงก็จะไปนู่นแล้วใกล้น้ำเขื่อน
แค่ทำเครื่อง
ไอ้นั้นเราจะไปตามอีกตอนหนึ่ง
ครับผม
อาจจะเป็นช่วงป้อมปี
ครับพี่
ไม่แน่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ ไล่เก็บไปทีละตอนนะน้องปึ่งนะ
ครับ
เอาแต่จริงๆใช่ไหม
ตื่นเต้นมากสุดยอด
ถ้าไม่เจอทางรถจริงๆไม่เอา
ครับ
บอกเห็นจริงไปจริง
ของจริงของจริงครับ
ไปด้วยตัวเองนี่แหละใช่ไหมมันจะได้โอเคเป็นคลิปตามล่าทางรถไฟสงครามโลกครั้งที่2เส้นทางรถไฟสายมรณะที่คนเล่าลือกันว่า1หมอนต่อ1ชีวิต
ครับผม ครับ
สำหรับเฉลย
ครับเอง
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ นะครับขอบคุณสหายรักที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามลุงเตี้ย Channel นะครับ
ขอบคุณมาก
ทั้งเพจลุงเตี้ยการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด ลุงเตี้ยจะพยายาม เดินทางสำรวจทางรถไฟสายมรณะว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่ในบ้านของเราแล้วก็ในเขตเมียนมาเหลืออยู่กี่ช่วงกี่ตอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณสหายรักทุกท่านครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอสุรไสครับสำบายดีสุขุสุขคนพี่น้องบิงกะลาบาคำยา